Lemarine.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลอมารินนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าจะไป hiking หรือว่าเดินป่าครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เตรียมของตั้งแต่เมื่อคืนเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเสื้อกันลมค่ะทุกคนเพราะว่าข้างบนดอยเนี่ยมันหนาวมากๆเลยเขานัดรวมตัวกันประมาณ9โมงนะคะ เราก็ลงมาก่อนเวลาเลย 30 นาที ซึ่งระหว่างที่รอคนมาครบเนี่ยเขาก็จะประกาศนะคะว่าคุณมีเสื้อพอไหมเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันหนาวมากๆเลยนะคะ แล้วผู้บรรยายคนนี้คือศิษย์เก่าจาก APU ที่เรากำลังเรียนอยู่นี่เอง ระหว่างการเดินทางเนี่ยเราก็ได้ผ่านจุดสวยๆหลายจุดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใกล้กับมหาลัยเราเอง พอเข้าเมืองมาหน่อยนะคะ เราก็จะเห็นสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลย เรามาอยู่ญี่ปุ่นได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่คุ้นชินกับถนนหรือว่าสถานที่ต่างๆ การที่ออกมา hiking หรือว่าเดินป่าครั้งนี้เนี่ยมันเปิดหูเปิดตา แล้วก็ทำให้เราเห็นสถานที่สวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างถนนหรือว่าเส้นทางที่ไม่เคยไปเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นกับมันโดยอัตโนมัติ ทางที่เราไปเนี่ยคิดว่าน่าจะไปทางยูฟูอินนะคะทุกคน เพราะว่าเราเห็นบัสข้างหน้าเนี่ยขึ้นชื่อป้ายยูฟูอินขึ้นมา แต่พอขึ้นรถไม่เท่าไหร่อาการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมาค่ะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้เรา มาแวะห้องน้ำ ระหว่างทางแต่ว่า รู้สึกเมารถมากอะ ความรู้สึกที่แบบ ท้องไส้ปั่นป่วนอยากอ้วกอะมันเป็นยังไงคือเรา get แล้ววันเนี้ย มันขึ้นดอยแบบโคตรดอยอะ ดอยเชียงใหม่ยังแพ้บอกเลย แทบตาย
ยังไงก็ต้องสู้ต่อค่ะ เพราะนี่เพิ่งเริ่มต้น และระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้แวะรับผู้บรรยายอีกหนึ่งคนค่ะ ท่านนี้เป็น manager ของคิจิมะ Hotel นะคะ ซึ่งสถานที่ที่เราแวะพักเมื่อกี้นั่นก็คือคิจิมะโคเคน Park Hotel and Golf นะคะ จากนั้นนั่งรถประมาณ 5 นาทีค่ะ เราก็ได้ผ่านสถานที่สวยๆเยอะแยะเลย แล้วก่อนที่เราจะเริ่มเดินป่านะคะ เขาก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ แล้วก็แนะแนวสั้นๆ นิดนึงค่ะ ในส่วนแรกเนี่ยเราจะไปเดินดูสำรวจบรรยากาศ แล้วก็ดอกไม้แปลกๆที่ขึ้นในบริเวณนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าอากาศดีมากสดชื่นมากๆเลยในบริเวณนี้ เดินไปแป๊บเดียวนะคะ ดอกแรกที่เราเห็นก็คือดอกนี้เลย คืออ่านชื่อไม่ออกขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆขึ้นมานะคะ เขาก็จะแบ่งกันดมแบบนี้ แต่ว่าเราก็ได้ดอกนี้กลับบ้านมาด้วยแหละทุกคน ต่อมาก็จะเป็นการบรรยายนะคะ ว่าถ้าหมดฤดูแล้วเนี่ยดอกไม้พวกนี้เราจะทำยังไงกับมันคือ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นการเผานะคะ เผาแล้วก็เตรียมสถานที่เพื่อให้พืชหรือว่าดอกไม้แปลกๆของฤดูถัดไปเนี่ยขึ้นได้เต็มที่ และนี่ก็คือดอกแรกที่เราตามหานะคะ มันไม่ได้ขึ้นเยอะเต็มทั่วทุ่งเลย เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดีๆ และดอกถัดไปที่เราพบนะคะ ก็คือดอกนี้เลยค่ะทุกคนมันจะอยู่เนี่ยแบบเนี้ยคือแบบเล็กๆ แล้วเขาก็อนุรักษ์ไว้ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ มันชื้นมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีต้นน้ำของเมืองเปปปุอยู่ ตอนแรกเราก็งงว่ามันคืออะไร อยู่ๆทรายมันก็ดิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้มันคือต้นน้ำแล้วก็เราไม่สามารถตักขึ้นมาแล้วก็ดื่มได้เลย เพราะว่ามีแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารเยอะเกินไป ต้องรอให้ธรรมชาติบำบัดก่อนนะคะ โดยการที่น้ำเนี่ยจะไหลไปตามลำธารแล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็จะดูดสารอาหาร หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสารอาหารก็จะอยู่ในปริมาณที่มนุษย์สามารถดื่มได้นั่นเองค่ะ การเดินป่าที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีทางให้เราเดิน เราต้องเดินตามทางเขาไม่งั้นเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ และแล้วเราก็เจออีกหนึ่งดอกค่ะ ทุกคนเรารู้แล้วแหละว่ามันต้องเล็กๆแน่ๆ ตามที่คิดไว้เลยค่ะ มันเล็กมากๆเลยทุกคนแต่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้เธอที่จริงอะนักบรรยายก็บรรยายเกี่ยวกับธรรมชาติของเขาเยอะมากๆเลย เนี่ยก็เป็นการบรรยายเกี่ยวกับใบโมมิจินะคะ ว่าก้านของใบโมมิจิเนี่ยก็จะแตกออกมาเป็น2ก้านแบบนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้เดินทางไปยังจุดที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือ Asukuju Natural Park of Japan ก็คือที่นี่เนี่ยถ้าใครอยากจะมา hiking นะคะ ก็สามารถมาได้เลย สามารถนั่งบัสสายยูฟูอินแล้วก็ลงตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยต้องมีการจ่ายค่าบรรยายให้นักบรรยายด้วยนะคะ การเดินป่าของจริงได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตรงนี้แหละที่เราได้รู้ว่าเราจะต้องเดิน 20-30 กิโลอะทุกคน บริเวณก่อนที่เราจะเริ่มเดินป่าเนี่ยมันก็จะเป็นทุ่งสีขาวแบบนี้บวกกับภูเขาที่สูงมากๆ มันสวยมากเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเดินป่าค่ะ เพียงแค่จุดเริ่มต้นก็สวยมากอะทุกคน ทุกอย่างมันสีเขียวชอุ่มมันไม่เหมือนในกล้องนะบอกเลย ถ้าดูตาเปล่าเนี่ยจะสวยมากๆ
Halfway already. ว้าสวย
I like it. I like it. Because
Lemarine.